น้อยมากเลยนะ โอเค ในค่ำคืนนี้เราก็จะมาเปิด Lucky Block กันนะ เอาตัวไหนก็ดี นี่ Lucky Block ทาโก้อันยินหยาง เปิดมาตัวแรกจะเป็นตัวไหน อุ้ย โอ้โห หนึ่งจุดสอง เอ็ม นะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เรามาลุ้นตัวที่สองกันเลยนะ ตัวที่สองขอแจ่มๆมาหกเจ็ดไหม โอ้ย มันก่ำนะ โอ้ อะไรวะน่ะ โอเค มาที่กล่องที่สามกันเลย กล่องที่สามเหมือนกันหรือเปล่า โอ้โห ไม่เหมือนนะ โอ้ แย่นะ ในค่ำคืนนี้นะ โอเค ดูก่อนนะว่ามีตัวอะไรออกมาบ้างนะ อุ้ย กระตุกแหลกด้วย อุ้ย แหลกด้วย นี่ก็เป็นตัวใหม่นะ ตัวนี้ แหลกแหลกแหลก เรามาเปิดอีกหนึ่งกล่องกันเลยมา ลัคกี้โอ้ แก้วน้ำนะ หนึ่งจุดเจ็ด เอ็ม เฮ้ย ทำไม buff ยินหยางนี่มันก่ำกลางวะ อันนี้ติดสอง buff นะ ติดสอง buff ขอ โอ้ มันควรจะได้ดีกว่านี้ปะวะ